ค่ะ สวัสดีนะคะ มาเจอกันนะ ช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองนะ วันนี้ก็นะคะ พาหลานนะคะ แล้วก็คุณตาคุณยายนะคะ มาเอาเครือนะ มาเอาเครือ เขาเรียกเครืออะไรนะพ่อ มามุ้ยโบ ฮะพ่อ เครือมามุ้ยใหญ่เนาะ นะ ก็พากันนะคะ มาเอาเครือมามุ้ยใหญ่นะคะ ไปให้น้องช้างนะ น้องช้างก็ชอบมากๆ เลยนะคะ โอ้ นะ เยอะมากๆ เลยนะคะ นะ ก็เป็นหลานแม่พานะ ช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ พ่อโพสของเรา <laughs> นะ อันนี้นะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นรถของหลานนะคะ รถของแม่พานะคะ ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นะ รอกลับพร้อมๆ กันนะคะ นะ ก็จะเป็นนะคะ รถของแม่พานะ ของหมูอ้วนแหลมทองนะคะ แม่พาก็เต็มแล้วนะคะ ก็รอกลับพร้อมกันนะคะ นี่นะคะ แม่โมนะคะ แม่โมกับหมูอ้วนของเรานะคะ ก็ชอบมากๆ เลยนะคะ ไอ้นะ ก็เต็มแล้วนะคะ รถของนะ แม่แตงโมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถนะคะ ตากับยายนะคะ ช่องลักกี้นะคะ จะเป็นนะคะ คุณตาคุณยายช่องลักกี้แฟมิลี่นะคะ ก็จะมาด้วยกันนะคะ สามรถนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นคุณตาคุณยายนะคะ ช่องลักกี้แฟมิลี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถหลานแม่พานะ ช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ เยอะมากๆ เลยนะคะ เครือหมามุ้ยใหญ่นะ เยอะมากๆ เลยนะ น้องช้างก็นะ จะชอบมากๆ เลยนะคะ นะ ก็จะอัดไปเต็มที่เลยนะคะ ก็อยู่ไกลเลยนะ โอ กี่โลเนาะพ่อเรามาฮะ กี่โลเนาะเราพากันมาตัด อูก็นะคะ โอ้ ก็หลายโล 6-7 โลได้ละมั้งเนาะ 6-7 โลเตอะก็เตอะเฮ้ยเนาะ ให้เลยนี่ ก็นะ พากันนำมาตัดก็น่าจะประมาณสัก 6-7 โลนะคะ คุณแม่จ๋านะ ก็พากันมาไกลเลยนะคะ เพื่อน้องช้างนะ เพื่อน้องช้างก็นะ ไกลขนาดไหนนะ ก็ต้องดิ้นรนนะคะ ดิ้นรนพากันนะคะ มาตัดไปให้น้องๆ นะคะ นี่นะฝั่งนี้นะคุณตาคุณยายนะคะ นี่คุณตาคุณยายนะคะช่อง Lucky Family นะคะ สู้ๆเลยนะคะคุณแม่จ้านะคะ จะแดดนะคะแดดหรือว่าจะแดดจะฝนนะคะก็โอ สู้เต็มที่เลยนะเพื่อน้องช้างนะคะ เพื่อน้องช้างของเรานะจะได้ มีหญ้านะคะแล้วก็มีเครือไม้นะมีต้นไม้กินนะคะ นะพ่อโพสนะพ่อโพสก็นะช่วยหลานนะช่วยหลานเอาขึ้นรถนะคะโอ้ยเต็มแล้วนะคะ เต็มกันแล้วนะคะ
แม่ตั้งค่าอยู่ตรงนี้
ก็เยอะนะคะเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้านะคะมีเวลานะคะก็น่านะคะก็น่ามาเอานะคะแม่ๆจ๋านะเพราะว่าช้างก็นะชอบนะคะชอบแล้วก็กินดีด้วยนะคะก็จะเปลี่ยนอาหารให้นะคะน้องช้างนะก็เรื่อยๆเลยนะคะ
เรียกก็ลาดู
นะคะแต่ร้านนะคะร้านกับช่องคุณยายลักกี้นะคะก็จะถนัดเครื่องนะสำหรับครอบครัวแม่พานะคะก็ถนัดเกี่ยวนะคะคุณแม่จ๋าถนัดเกี่ยวนะแม่พาก็ใช้เกี่ยวนะคะตัดนะคะแม่พาว่านะใช้เกี่ยวนะแป๊บเดียวนะคะได้เต็มรถนะคะ แม่พาก็ถนัดเกี่ยวนะคะคุณแม่จ๋านะคะ
มันเราเย็บ
เออ <laughs> เต็มแล้วนะคะ
ปะตะเกาะหนึ่งเกาะ ซากก็บืน อันนั้นไอ้อันดอกไม้ก็ตรงนั้นนี่แหละ ในพูดด้วยเนาะ ป้าตะกี้เอ้ยก็โดนไป
แม่พานะสำหรับแม่พานะแม่พาว่าใช้เกี่ยวนะคะง่ายนะง่ายมากๆเลยนะคะ หรือว่าเป็นความถนัดนะของแต่ละคนนะคะบางคนก็ถนัดเครื่องนะอย่างเช่นแม่พาพ่อพดก็จะถนัด เกี่ยวนะคะหรือว่ามีดนะคะ
พอพดสมัยโบราณ
<laughs> พ่อพดบอกว่าพ่อพดสมัยโบราณ <laughs> พ่อพดบอกว่าพ่อพดนะเป็นคนสมัยโบราณนะชอบใช้เกี่ยวนะคะ
ครับสมัยโบราณนะครับใช้มือ
<laughs>
ใช้เกี่ยว
เนะโอ้คุณยาย
ช่วงร้านนะครับร้านใช้เครื่อง
<laughs> คุณยายนะคุณยายคุณตาคุณยายอัดไปเต็มที่เลยนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ
เออ
ก็นะคะมาเจอแบบสวยมากๆนะก็เสียดายนะก็พากันแบบโอ้สู้เต็มที่เลยนะคะ
นาดึงไลค์นี่นะไลค์แบบคือไลค์ก็พักบ้านไลค์อมๆนั่นก็เมา ก็แล้วก็มูก็
นี่นะคะก็อู้เพื่อน้องช้างนะคะ
พอสม เตะเดซิเบลปลิ้งเลยฮะ
เพื่อน้องช้างของเราก็สู้ๆนะคะ
ริงวอดิ
จะแดดจะลมจะฝนนะคะ ก็โอหยุดไม่ได้เลยนะสำหรับนะอาหารนะของน้องช้างนะคะ ก็สู้ๆนะสู้เต็มที่เลยนะคะวันนี้ก็ค่อนข้างจะมาไกลเลยนะคะสักประมาณสัก6-7 โลนะคะแม่พาว่าได้นะน่าจะ สัก6-7 โลนะคะจากหมู่บ้านนะจากหมู่บ้านตากลางนะมา หมู่บ้านบ้านนี้ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านทุ่งจันทร์นะคะ
20 กิโลนะ
ฮะ โอเน่นะ
จากจุไฮจู มาจูไฮจูบนเมืองลิงที่กับมันคิดแล้ว
เออ
จากเมืองลิงจูในเจิน
มัน20 กว่ากิโล
โอ้20 กว่าโลนะแม่เพแม่จ๋านะแม่พาพูดผิดนะคะ โอ้จากหมู่บ้านตากลางนะจากหมู่บ้านแม่พามานี่ก็ สัก20เนาะสัก20กว่าโลนะคะแม่จ๋านะ20 กว่าโลนะ แม่พาก็นะโอ้ ก็พูดผิดนะคุณแม่จ๋านะจากหมู่บ้านแม่พานะบ้านตากลางนะมาจุดนี้ก็20กว่า